ต้อนรับด้วย บัญชีรายชื่อแบบชัดเจนมากันหมดเลยนะครับ คนได้
โอเคนะครับ ได้ไปพักผ่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับตรงนี้นะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ทิมครับ
เข้ามา
พร้อมไหมครับ ก้าวแรกในสภารู้สึกยังไงบ้างครับพี่ทิมครับวันนี้
ก็ไออุ่นที่คุ้นเคย <laughs> ก็น่าจะรวมเวลาแล้วตั้งแต่กรกฎาคมก็น่าจะ 6 เดือนนะครับที่ ไม่ได้มีโอกาสแถลงข่าวที่สภาในบรรยากาศกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชน นักศึกษาที่มาฝึกงานหรือว่ามาเยี่ยมสภาก็ ยังรู้สึกว่าสภาเป็นพื้นที่รวมตัวของสังคมไทยของพี่น้องประชาชนก็คิดถึงบรรยากาศอย่างนี้ครับ
ตั้งใจใส่กิมมิคมาเนคไทมาโดยเฉพาะเลย
ก็ไม่ใช่กิมมิคแล้วครับก็คิดสนุกสนุกแล้วก็ตอนเช้ารีบไปรายการคุณสรยุทธ์แล้วก็เอาเนคไทเส้นที่มองซ้ายมองขวาแล้วก็เลยจำได้ว่าเฮ้ยตอนที่เราชูกำปั้นมันใส่ เนคไทเส้นนี้นี่นาก็เลยนึกสนุกขึ้นมาก็คงไม่ได้เป็นกิมมิคอะไรพิเศษอะไรอย่างนั้นหรอกครับแต่ว่าก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วออกไปด้วยแบบไหนก็กลับมาแบบนั้นคิดซะว่าเป็น detour เป็นการอ้อมแต่ว่าเป้าหมายในการเดินทางเราก็ทำต่อถึงแม้ว่ามันจะหายไป6 เดือนก็ตามครับ
เสียดายไหมครับกับเวลา6 เดือนที่หายไป
มัน เวลาที่เสียไปเนี่ยเสียดายก็คืออย่างเช่นที่เป็นรูปธรรมเลยก็คือโอกาสในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่2ซึ่งก็คงไม่มีใครบอกได้ว่าผลมันจะออกมายังไงใช่ไหมครับหรือถ้ามีครั้งที่2แล้วมันดีขึ้นจะกลายเป็นครั้งที่3หรือไม่ใช่ไหมแต่เราบริหารจัดการสถานการณ์ได้ตรงที่ว่า6 เดือนก็ใช้ในการพบปะพี่น้องประชาชนทำงานกับเพื่อนสสที่อยู่ข้างหลังในการลงพื้นที่นะครับพูดให้เป็นรูปธรรมเลยจะได้จบก็คือ ตอนที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ลงพื้นที่สมุทรปราการกับภูเก็ตสสก็เห็นปัญหาขยะล้นเมืองของทั้ง2จังหวัด ก็จะใช้ ทั้งข้อมูลที่ได้มาจากการประชุมกับผู้นำท้องถิ่นในการอภิปรายวันพรุ่งนี้ญัตติของพรรคภูมิใจไทยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับก็จะใช้โอกาสนั้นที่ลงพื้นที่เห็นมากับตาเอาข้อมูลมาผสมเอาข้อมูลงบประมาณในปีที่ผ่านมาที่เราตามดูก็จะใช้โอกาสนั้นในการใช้เวลา7 นาทีในการอภิปรายให้กับ พี่น้องประชาชนที่รับปัญหาจากเรื่องขยะอยู่เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ
ครับ ภารกิจแรกของการกลับมาเป็นสสวันนี้คืออะไรครับ
ก็คุยกับเพื่อนสสนะครับแล้วก็ทักทายกันให้หายคิดถึงเข้าใจว่าตอนนี้ยังมีนักศึกษาแวะมาที่สภากันเยอะมีเยาวชนมากันเยอะก็อาจจะแวะไปพูดคุยสักหน่อย แล้วก็รอหาจังหวะเดินเข้าห้องใหญ่ที่ไม่รบกวนเพื่อนสสที่อภิปรายหรือว่าถามกระทู้อยู่นะครับแล้วก็ คงจะเตรียมตัวพรุ่งนี้ก็จะมีการอภิปรายเรื่องขยะอย่างที่ได้เล่าให้ฟังไว้แล้วก็มีการแถลงแผนงานของพรรคก้าวไกลนะครับว่าปีที่จะถึงนี้เป้าหมายเราคืออะไรแล้วก็การทำงานในเชิงปฏิบัติการของพรรคเราคืออะไรประชาชนจะได้มีส่วนร่วมได้สมาชิกจะได้มีส่วนร่วมได้กับการทำงาน ปีหน้าของพวกเราครับ
ช่วงที่ผ่านมาที่คุณทิมหายไปมีเกิดเรื่องในพรรคก้าวไกลอย่างเรื่องคุกคามทางเพศหรือเรื่องอะไรก็ตามที่ มีข้อครหากับพรรคก้าวไกลตรงนี้ครับจะมีการ ทำยังไงต่อครับ
ก็ต้องยอมรับด้วยความเสียใจแล้วก็ต้องขอโทษประชาชนแต่ว่าในช่วงที่เกิดสถานการณ์นั้นผมก็ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าคุณชัยธวัฒน์ ตุลาธนเป็นหัวหน้าพรรคผมก็ไม่อยากที่จะเป็นสถาบันที่มีหัวหน้าสองคน ก็ในฐานะที่มันเป็นที่ของตัวเองที่ก็ต้องรู้ที่ของตัวเองว่าตัวเองเป็นที่ปรึกษาก็คอยให้คำปรึกษากับคุณชัยธวัฒน์แล้วก็พูดกันคุยกันโดยตลอดไม่ว่าจะในมุมว่าจะป้องกันสถานการณ์แบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นได้อย่างไรหรือการรักษาก็คือเมื่อเหตุมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย take action ให้เร็วให้ไวก็จะเห็นอย่างเช่น คุณไอติมที่เป็นโฆษกรีบออกมาชี้แจงในกรณีของความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นในนนทบุรีเป็นต้นนะครับก็จะ เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็ปรับปรุงโดยไม่ได้แก้ตัวแล้วก็ยอมรับว่าเรายังต้องพัฒนากันอีกเยอะแต่ว่าประชาชนก็คงจะสัมผัสได้ถึงพัฒนาการความเป็นสถาบันการเมืองของเราครับ
คุณพิธาจะมีการดำเนินคดี
มีประเด็น
เดี๋ยวให้ฟังขวานนะ
กับคุณเรืองไกรในกรณีที่มีการร้องเรื่องหุ้นไอทีวีไหมคะกับลูกน้อง
ไม่มีครับก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วในอดีตครับตอนนี้ก็จะโฟกัสอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ใช้สมาธิทรัพยากรแล้วก็เวลากับการทำงานในปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่จะถึงนี้ตามแผนงานที่จะแถลงวันพรุ่งนี้นะครับ
จะมีโอกาสกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านไหมครับ
ก็แยกคำตอบนี้ต้องแยกเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งก็คือตามกระบวนการก็คือการประชุมวิสามัญเมษาแล้วก็ผ่านการคัดเลือกของทั้งกรรมการบริหารชุดใหม่ก็ดีหรือว่าการนำเสนอในการประชุมก็ดีหรือสมาชิกบอร์ดก็ดีในส่วนที่2ส่วนตัวผมไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งนะครับก็คุณชัยธวัฒน์ก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำงานอย่างแหลมคมแล้วก็เป็นตัวของตัวเองดีเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้มีความจำเป็นแต่ก็แล้วแต่สมาชิกผมคิดว่าทั้งคุณชัยธวัฒน์และผมไม่มีใครยึดติดตำแหน่งทั้งคู่แล้วก็ทุกคนในพรรคนะครับ
จะมีโอกาสเลื่อนประชุมวิสามัญให้เร็วขึ้นเพื่อจะ ประชุมเรื่องวาระ หัวหน้าพรรคไหมครับ
ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรครับก็คิดว่าเมษาเหมาะสมที่กรรมการบริหารพรรคของพรรคก้าวไกลทำงานครบ4ปีตามวาระมันก็ต้องมีการเปลี่ยนก็ต้องแจ้งให้ชัดว่าการประชุมวันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของผมก็ครบ4ปีทำงานมาเวลาผ่านไปเร็วตั้งแต่แถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนตอนตั้งพรรคก้าวไกลจนถึงตอนนี้ก็ครบ4ปีแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนวาระหรือว่ามี reorganization เป็นปกติว่าแกนนำควรจะเป็นใครกรรมการบริหารควรจะเป็นใครนะครับ
มีการเทียบกระแส
แล้วเนี่ยครับมีอะไรอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลและนายกนะครับว่าข้อควรระวังว่าฝ่ายค้านเตรียมจะตรวจสอบแล้ว และช่วงกลางเมษาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลด้วย
ผมยึดประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้ค้านทุกเรื่องค้านในเฉพาะสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่มีความชอบมาพากลหรือค้านเพื่อที่จะแนะนำว่ามันมีทางเลือกหลายๆทางนะครับทางเลือกในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซากระตุ้นในการสร้างเศรษฐกิจชายแดนภาคใต้โดยไม่กระทบสิ่งแวดล้อมไม่กระทบภูมิรัฐศาสตร์มีอย่างไรบ้างก็จะทำลักษณะเป็นแบบนั้นแล้วก็ยังเชื่อว่าอย่างที่ได้ทิ้งไว้ในรายการคุณสรยุทธ์เมื่อกี้ว่ามันมีวาระร่วมเพื่อประชาชนเยอะแยะมากมายโดยที่ไม่ได้ต้องคำนึงนะครับว่ามาจากพรรคไหนหรือว่าฝ่ายไหนถ้าเป็นวาระดีๆอย่างเช่นสมรสเท่าเทียมอย่างเช่นอากาศสะอาด ผมยังเชื่อว่าเรื่องสุราก้าวหน้าแล้วก็เรื่องหลายๆเรื่องอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับการทำประชามติที่คุณไอติมก็แถลงว่าเห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทย ในจำนวนหนึ่งแล้วก็ยังมีข้อกังวลอยู่อีกจำนวนหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะทำการเมืองแบบสร้างสรรค์แล้วก็เอาประชาชนเป็นที่ตั้งได้แน่นอนครับ
ตอนนี้เหมือนพรรคก้าวไกลกำลังตรวจสอบอย่างหนักไปที่โครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ
จะจับตามองเรื่องโครงการแลนด์บริดจ์ไหมคะ
เดี๋ยวยังไงสลับให้ทางฝั่งขวาแล้วเดี๋ยวกลับไปฝั่งซ้ายนะครับขออภัยเพราะว่าสองหูซ้ายหูขวาครับเชิญครับ
ทางคุณพิธามีความเห็น
จะจับตามองเรื่องโครงการแลนด์บริดจ์ของรัฐบาลเป็นพิเศษไหมคะในกรณีนี้
ก็จับตาเป็นพิเศษเพราะว่าก็ฟังดูแล้วในช่วงที่ผมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยโครงการเรือธงของรัฐบาลน่าจะมี3อันก็คือ Digital Wallet Land Bridge แล้วก็ Soft Power ใช่ไหมครับก็มีหลายเรื่องที่เราเห็นด้วยตรงกันกับหลายเรื่องที่จะต้องพูดคุยกันเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อาจจะต้องมองในมุมกว้างด้วยมองในมุมลึกด้วยแล้วก็ดูที่ว่าทางเลือกคืออะไรเป้าหมายคืออะไรถ้าเป้าหมายคือต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคใต้หรือต้องการที่จะแย่ง Market Share ในการเดินเรือหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องฟังเป้าหมายกันให้ชัดดูว่ามีทางเลือกอะไรบ้างแล้วก็ลงรายละเอียดกันนะครับก็คงจะทั้งเชิงมหภาคแล้วก็เชิงจุลภาคด้วยเพราะว่าอย่างที่ได้กล่าวไปในรายการคุณสรยุทธ์ผมก็ฟังดูว่าถ้าเรือฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาและบริดจ์ตรงกลางมี ไฮเวย์1มีรถไฟ1มีรางแคบ1เมตร1แล้วก็งบประมาณที่ใช้นะครับแล้วก็เวลาคืนทุนจากสัมปทาน50ปีเนี่ยคืนทุน24ปีตอนนั้นเนี่ยตอนนี้สมการมันยังตรงอยู่หรือเปล่าเราสมมติฐานมันยังลงตัวอยู่หรือเปล่าก็จะเช็คในมุมนั้นด้วยครับครับเชิญครับ
สำหรับโครงการเงินดิจิทัลครับเหมือนจะเป็นเป้าหมายหลักของพรรคก้าวไกลในการตรวจสอบรัฐบาลทางคุณพิธาเนี่ยมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องโครงการแจกเงิน 10,000 บาท
ผมมีความเห็นว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนพอสมควร แล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยโตช้า ซบเซามาเป็นเวลานานกสิกรไทยออกบทความในไทยรัฐหน้าเศรษฐกิจวันนี้ว่าจะโตช้าที่สุดในรอบ10ปีก็พูดแบบว่าไม่ได้เป็นความผิดของรัฐบาลในชุดปัจจุบันที่เพิ่งบริหารมา6เดือนแต่มันเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาที่มาจากการเมืองไทยที่ทำให้ทศวรรษที่สูญหายไป10ปีแล้วมันไม่มีการปรับโครงสร้างแล้วก็ทำให้เราโตช้ามากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็กังวลว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นโดยการใช้งบประมาณระยะยาวจนทำให้ไม่มีพื้นที่การคลังในการแก้ไขปัญหาระยะยาวหรือพื้นที่ในแบบอื่นเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นทางที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นก็อยากจะชวนรัฐบาลคิดว่ามีแผน2ไหม ในกรณีที่สิ่งที่ทำหาเสียงมามันไม่ผ่าน แล้วเราอยากจะให้ลองคิดว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจจากฐานรากขึ้นมา อย่าดูถูกรายละเอียด อย่าดูถูกโครงการเล็กๆๆที่พอมันทำรวมกันแล้วพลังจากเศรษฐกิจมันจะระเบิดขึ้นมา ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น โครงการแจกเงินผ่านดิจิตอลที่เป็นบนลงล่างอย่างเดียวล่างขึ้นบน ก็สามารถที่จะช่วยได้ตรงจุด แล้วเมื่อมันรวมพลังกันก็เป็นพลังเศรษฐกิจที่ดีได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ประหยัดงบประมาณ แล้วก็ไม่ต้องกู้ไม่ต้องสร้างภาระการคลังเพิ่มขึ้นที่พอมาอภิปรายเรื่องงบประมาณปีต่อไปก็จะน้อยลงทุกปีทุกปีทุกปีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คุณพิธาครับศาลรัฐธรรมนูญก็ยังมีคดีของพรรคก้าวไกลค้างอยู่กังวลไหมครับมันอาจจะเป็นหัวเชื้อที่จะเกิดอุบัติเหตุกับพรรคในอนาคต
ถูกต้องครับ ก็ต้องเรียนว่าความรู้สึกก็คงเหมือนกับตอนคดี ITV นะครับว่าเราแยกแยะได้ว่าอะไรที่เรา ควบคุมได้กับอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ ในส่วนที่เราควบคุมได้เราได้ทำเต็มที่ก็เลยทำให้เรามั่นใจครับ
ในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยคาดหวังไหมครับว่านายกรัฐมนตรีจะเข้ามาตอบกระทู้ด้วยตัวเอง
โอเคครับ
คาดหวังกับนายกรัฐมนตรีหรือว่าสื่อสารไงดีไหมครับ
ผม คิดว่าเวลาที่เราจะคาดหวังกับใครเนาะมันก็ต้อง apply กับตัวเราเองด้วยถ้าวันหนึ่งที่เราเข้าเป็นรัฐบาลแล้วผมเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องกลับเข้ามาตอบกระทู้ด้วยตัวเอง ก็คงคิดว่าหวังว่าถ้าเป็นมาตรฐานที่วางไว้ให้ตัวเองก็น่าจะเป็นมาตรฐานที่เราคาดหวังจากคนอื่นได้เช่นเดียวกัน
เล็งอภิปรายไม่ไว้วางใจไว้ช่วงไหนไหมครับในใจ
ถ้าตอบเขาก็รู้หมดสิครับ แต่ว่า ก็มีข้อมูลตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับผ่านช่องทางทางดิจิตอลบ้าง หรือการลงพื้นที่ก็จะมีคนเอาข้อมูลมาให้ต่างๆนานา ก็คงจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับความประพฤติไม่ชอบ เรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันแล้วก็ความล้มเหลวในการใช้งบประมาณแผ่นดิน ก็จะเตรียมข้อมูลไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็ขอดูจังหวะอีกทีนึงที่เหมาะสมยังไงว่าจะใช้บาซูก้าเลย หรือว่าใช้แค่แนวรบแบบ 151 หรือ 152 เดี๋ยวคงจะดูจังหวะอีกที แต่ว่าก็ยืนยันว่าการทำงานของพวกเราไม่ได้ต้องการที่จะล้มรัฐบาลอย่างเดียว แต่ว่าเพื่อเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติ แล้วก็ภาษีของประชาชนเป็นหลักครับ โอเคอีกสักสองสามคำถามดีไหมครับ น่าจะมีเพื่อนเพื่อนรออยู่ข้างบน It's definitely good to be back in the parliament. It's a deja vu of the past 6 months that I get to be with the media and the people and the younger generations in this kind of atmosphere that emphasize that parliament is really a place for the people. I'll definitely give it my best shot given the chance that I have today, and also to compensate with the past 6 months that I couldn't perform my duty as the member of parliament, and we won't let you down.
เขาบอกว่าคุณพิธากลับมาในครั้งนี้ค่ะจะสร้างสีสันในสภากลับมาอีกครั้งโดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นฝ่ายค้านคุณพิธามองว่ายังไง
โอเคนะครับ ก็คงมองว่าคงเอาสาระเป็นหลักสีสันเป็นรองครับ ก็เพราะว่าหมดเวลา การทำงานการเมืองแบบวาทกรรมฉาบฉวยแต่ว่าเป็นในเรื่องการทำงานลงลึกแล้วก็ทำงานเรื่องสาระแต่คำสำคัญก็คือว่าเราจะทำให้สาระเนี่ยประชาชนคนธรรมดาทั่วไปเข้าใจได้ยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นศิลปะของความเป็นผู้แทนราษฎรในการที่จะเอาเรื่องยากๆอย่างเช่นญัตติ AI ใช่ไหมญัตติ AI ที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ชาวบ้านยังไงกับคนเดินดินกินข้าวแกงยังไงเนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องใช้ศิลปะในการนำเสนอแต่ว่าสาระย่อมสำคัญกว่าวาทกรรมอยู่แล้วครับ
คุณพิธาครับอย่างสิ้นเดือนนี้ครับผมศาลรัฐธรรมนูญจะมีการตัดสินคดีของพรรคก้าวไกลครับตอนนี้กังวลไหมครับผม
อันนี้ได้ตอบไปแล้วนะครับทางฝั่งซ้ายว่าก็คือในสิ่งที่ควบคุมได้มั่นใจครับโอเคอีกสักคำถามไหมครับทางตรงกลางมีไหมฮะถ้าไม่งั้น
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับได้ comeback กลับมาสภาอีกรอบบรรยากาศ
ต อบ ไปคำถามแรกแล้วก็รู้สึก เดี๋ยวรู้สึกว่ามันไออุ่นที่คุ้นเคยครับ
เข้าแล้วไม่มีออก
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากทุกคนครับยินดีที่ได้เจอทุกคน ยินดีครับยินดีทุกคน โอเค
พี่ทิมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเข้าห้องประชุมเลยไหม
เดี๋ยวผมจะดูจังหวะเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วมันก็ต้อง
ไม่รบกวนคนที่เขาถาม
ไม่แน่ใจ
รอบนี้เข้าแล้วไม่มีออก
ไม่เห็นเขาอ่ะ อยู่ตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย
เข้าแล้วไม่มีออก เข้าแล้วไม่มีออกใช่ไหมรอบนี้
อุตส่าห์อยู่คู่
ออกไปทำเนียบ
กินข้าวเที่ยง